ก็คือในที่นี้เนี่ยเขาจะไม่ได้อัปเดตแล้วก็คิดว่าอนาคตก็ อาจจะไม่มีนะคะเซียวเขออ้าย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 มีอ้ายสี่ตัวค่ะทุกคน หัวหน้าหลิงเนี่ยไลฟ์บ่อยมากนะคะ ทุกค่ำทุกคืนนะคะ สามารถไปเปย์ได้นะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาส่อง TikTok จีนกันค่ะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยติดตามเพจเราใช่แล้วก็จะได้เห็นว่า TikTok จีนเนี่ยมีเนื้อหาที่มันแบบว่าค่อนข้างหลากหลายนะคะ วันนี้เราก็จะพามาส่องกันค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนถามนะคะว่าถ้าอยากจะติดตามต่อเนี่ยจะต้องไปติดตามในช่องทางไหนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะได้สอนการโหลด TikTok จีนไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สอนซ้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาส่องนะคะ ก็คือคลิปที่เราจะแปลทั้งหลายเนี่ยหลายๆคนเรียกร้องมาว่าเอ๊ะ ID นี้เนี่ยเราจะต้องหาจากไหนนะคะ จริงๆทุกๆคลิปเนี่ยเราจะมี ID ไว้ให้นะคะ คือ ID ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะของคลิปนะคะ ทุกคลิปเลย หรือไม่ก็จะอยู่ตรงรายละเอียดใต้โพสต์นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพามาส่องอีกรอบนึง แล้วก็จะมาบอกนะคะว่า ID ไหนนะคะ จะได้ไปติดตามกันถูกเนาะมาเรามาเริ่มส่องกันดีกว่าค่ะ ก็คือขั้นแรกนะคะ เปิด TikTok จีนขึ้นมาเลยนะ เราจะเริ่มจาก ID แรกนะคะ ก็คือเป็นซีรีส์ที่เราเคยแปลเนาะก็คือเป็นซีรีส์ม่านๆกับเฟยจ่ายนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้เขาไม่ได้อัพคลิปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาเลิกกันเนาะแต่ว่าอาจจะเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลย ก็คือด้วยความที่จบไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็เลยไม่ได้อัพต่อนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาส่องนะคะ เริ่มจาก ID ของม่านๆนะคะ ID ของม่านๆเนี่ยจะชื่อว่าเซียวเขออ้าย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 มีอ้ายสี่ตัวค่ะทุกคนอ่ะเราจะมาเขียนกันนะคะ เวลาที่ทุกคนจะ search หา ID นะคะ ก็คือกดปุ่มแว่นขยายตรง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือกดปุ่มแว่นขยายตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปนะคะ ก็คือพิมพ์ตามนี้เลยนะ มีอ้ายสี่ตัวนะคะ แล้วเราก็ search ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคน กดปุ่มนี้นะคะ ก็คืออันนี้用户คือ user นะคะ ก็คือชื่อผู้ใช้นั่นเอง แล้วเราก็มาดูกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นอันที่2นะคะ เพราะว่าพี่ม่านๆเนี่ยเขาไม่ได้อัพอะไรแล้วนะ ก็คือเป็นรูปนี้นะ ก็สามารถกดตามเข้าไปได้นะคะ ถ้าทุกคนไปดูนะ คือแฟนคลับเขาเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่มีการอัปเดตใดๆนะคะ ก็คือเขาพิมพ์รายละเอียดไว้นะคะว่าจ้างเฮาอูเซียนชีถิงเกิ้งนะคะ ก็คือในที่นี้เนี่ยเขาจะไม่ได้อัปเดตแล้วก็คิดว่าอนาคตก็ อาจจะไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อัพอะไรเลยเห็นไหมทุกคน แล้วก็ซีรีส์ที่เขาเคยแบบถ่ายกันไว้นะคะ ก็ลบออกหมดแล้วนะตอนนี้ก็คือเป็นช่องที่ว่างเปล่านะคะ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าฝั่งเฟยจ่ายล่ะ ฝั่งเฟยจ่ายมีการอัปเดตไหมนะคะ ก็คือจริงๆฝั่งเฟยจ่ายก็ไม่ได้อัปเดตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา search ให้ดูเนาะ เขาก็จะเป็นเฟยจ่าย แล้วก็มี จ่ายแล้วก็มีจ่ายอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเป็นเฟยจ่ายแล้วก็บวกจ่ายอีก2ตัวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Account ของเฟยจ่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้อัปเดตเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็พิมพ์เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ账号无限期停更นะคะ แล้วก็对不起ขอโทษครับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากว่า เลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะแบบไปต่อไม่ได้เนาะ ก็อาจจะใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่ได้อยากให้แบบผู้คนรับรู้แล้วนะ เรามาดูคลิปล่าสุดของเขานะคะ คลิปล่าสุดของเขานะคะ ก็คืออัปเดตช่วงเดือน 3 นะคะ คือเดือนมีนาวันที่ 4 นั่นเองเนาะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีการอัปเดตนะคะ ก็คือได้ลาออกจากบริษัทแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ต่อนะคะ ก็มาใช้ชีวิตปกตินะคะ ทำตามความฝันของเขาเนาะ ไปกันต่อค่ะ หลายๆคนบอกว่าอยากดูหัวหน้าหลิง อันนี้หัวหน้าหลิงนะคะ หัวหน้าหลิงก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนฟินมากๆเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ จริงๆตอนที่เราจะแปลเรื่องนี้นะคะ ก็คือจริงๆมีหลายเรื่องที่แบบน่าติดตามมากๆ แล้วก็แบบชั่งใจอยู่ว่าจะแปลเรื่องไหนนะคะ แต่ว่า เหมือนกับไปถามนักเรียนแล้ว นักเรียนบอกว่าเรื่องนี้แหละค่ะ น่าจะเด็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยมาแปลเป็นหัวหน้าหลิงนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจบไปแล้วเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าซาซาเขาลาออกไปเนาะ ก็เลยปิดคอนเทนต์เป็นเรื่องนั้นจบบริบูรณ์นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็น่าจะอัปเดตเป็นเรื่องใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปส่องนะคะ ID ของเขาก็คือจื้อชื่อเหมย000นะคะ พิมพ์ตามนี้ อันนี้ก็ยังอัปเดตปกตินะคะ เนื่องจากว่าก็ยังอยู่ในบริษัทอยู่นะคะ คอนเทนต์ก็ยังต้องทำต่อนะ อย่างอันนี้นะคะเป็นคลิปที่จบบริบูรณ์นะคะ ก็คือ มีทั้งหมด 160 ตอนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแบบผมได้เรื่องราวระหว่างผมกับซาซาเนี่ยได้จบลงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องใหม่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเรื่องใหม่อยากติดตามหัวหน้าหลิงนะคะ ก็สามารถไปเล่นใน TikTok จีนได้นะคะ แล้วก็แอบไปส่องนะว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวหน้าหลิงเนี่ยไลฟ์บ่อยมากนะคะ ทุกค่ำทุกคืนนะคะ สามารถไปเปย์ได้นะ แต่ว่าเราเชิญน่าจะไม่ได้แปลต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเรียกร้องกันเข้ามานะ เพราะว่ามันแปลไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> หลักๆแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบดูเรื่องราวเกี่ยวกับคนจีนนะคะ ก็สามารถมาตามในนี้ได้เนาะ ซึ่งอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้แปลแล้วนะ ก็จะมีคอนเทนต์เนื้อหาดีๆมาให้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามเอาเนื้อหาดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
还有还有还有。
แอบบอกช่วงนี้เราจะติดรายการนี้แหละ 怦然再心动20岁 มีใครแบบว่าติดตามเหมือนกันไหม <laughs> มาแอบดูด้วยกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ